สวัสดีค่ะ เจ้าเสือน้อยนะคะ วันนี้น้องก้าวค่ะ จะเอาปลามาปล่อย พอดีว่าเราเจอปลาค่ะ เป็นปลาที่มันฝนตกอะค่ะ <laughs> แล้วมันขึ้นมาจากน้ำนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาหาที่ปล่อย น้องก้าวมาดิ น้องก้าว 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 น้องก้าวเนี่ยปลาเห็นปะ เนี่ย น้องก้าวดีใจไหมคะไปได้ปล่อยปลา ดีใจปะอ่ะปะเดินมาทางนี้อ่ะ อ่ะเดินมาทางนี้ช่วยกันถือนะปะเดินไป เดินไปปล่อย เดินไปตรงนู้น ระวังหล่นน้ำนี่นะคะจะเป็นบ้านใหม่ของน้องปลาโอเค โอเค น้องก้าวมานั่งตรงนี้ ก็จับแขนแม่ไว้ อันนี้นะคะ หน้าตาของน้องปลา แล้วก็เลยจะบอกน้องปลาว่า น้องปลา มาบ้านใหม่แล้วนะ น้องปลา ดูแลตัวเองด้วย อ่ะฮะ น้องก้าว น้องก้าวจะปล่อยแล้วนะ จะปล่อยแล้วนะ อ่ะ ดูหน้าก่อน อ่ะ น้องก้าวลงไปอีก เดินดีๆอ่ะ ปล่อยเลย ปล่อยอย่างนี้เทอย่างนี้อ่ะเทไว้ ไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วหรือมันติดอยู่ตรงพุ่มหญ้า ดูให้ดีๆ
ไปแล้ว นี่ไปแล้ว
นี่ไปแล้วอ่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ เป็นไงครับ มีความสุขไหมครับ
ที่ข้างกับ
ดีใจไหมครับ
ใจ
อืม
ไปแล้ว
โอเค วันนี้ไปยังครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ลาก่อน ไปแล้ว น้องปลาไปแล้ว น้องปลาไปดีแล้ว วันนี้โอเคยัง ไปยัง
ไปแล้ว
อ่ะ ลาเพื่อนๆก่อน อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หันหน้ามาทางนี้สิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดีใจไหม
ดีใจ
อืม โอเค